สวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีมากเลย พามาเที่ยวสวน ออกกำลังกายมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วย มาดูสวนลิ้นจี่กันนะคะพาเพื่อนๆมาตามมาเลยค่ะ มาทางนี้ ออกกำลังกายไปด้วย ดูลิ้นจี่ไปด้วย นี่ค่ะลิ้นจี่สวยสวย โอ้ยน่าสะออน เห็นแล้วก็สะออน ลิ้นจี่อะไรสวยจังเลย
พันธุ์มาจากไหน
อ๋อเป็นพันธุ์ของนครพนม1ค่ะ นี่เขาเรียกว่านพ1ค่ะ ชื่อเอิญบ้านเราก็นครพนม1
ปลูกกี่ปีแล้ว
ปลูก4 ปีแล้วค่ะ
กี่วันจะได้กินนี่
ประมาณอีก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์จะได้กินแล้วจะแดงอ่ำไปทั่วเลยเนี่ย ราคาก็ดีด้วย
มีพื้นที่กี่ไร่
มือพื้นที่6 ไร่แต่ไม่ได้ใช่ลิ้นจี่ทั้งหมด มีผักหวาน มี ฝรั่งมีมะม่วงแต่วันนี้เรามาดูลิ้นจี่กันเพราะลิ้นจี่กำลังเป็นหมากกำลังเป็นดก อยากให้ดูลิ้นจี่กันอยากให้คน ทั่วไปอยากให้เพื่อนๆดูว่าถ้าปลูกได้ผลแล้วก็ชวนกันมาปลูกกันมันอร่อยนะคะเนี่ยลิ้นจี่ ของนพ1เนี่ย เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์คุณยายแดงจะพามาดูอีกนะคะ ว่าลิ้นจี่นี่จะอร่อยขนาดไหนตรงนี้มาเชิบๆดูก่อน <laughs> ทางนี้ค่ะนี่ก็ต้นหนึ่ง นี่ ต้นหนึ่ง
พื้นที่กี่ไร่
พื้นที่6 ไร่ค่ะแต่ไม่ได้ปลูกทั้งหมด แบ่งปลูก
อืม
นี่ตรงร่มลิ้นจี่เนี่ยก็มี ผักหวานด้วยนะคะ เราไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างผักหวาน
ผักหวาน <coughs>
นี่ผักหวานค่ะ ตรงร่มต้นลิ้นจี่เราจะปลูกผักหวานทุกต้นเลย
มีอะไรเป็นพิเศษในสวน
ก็มีลิ้นจี่มีมะม่วงแต่มะม่วงยังไม่โตยังไม่อยากให้ดูวันนี้พามาดูลิ้นจี่อย่างเดียว
แล้วอะไรห่ออยู่ตรงนั้นน่ะ
มะม่วงค่ะ มะม่วง อ๋อมาดูมะม่วงกันนะคะ นี่เป็นมะม่วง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  นี่มะม่วงยังไม่โตนะคะเนี่ย
มะม่วงอะไร
นี่คือมะม่วง น้ำดอกไม้มันค่ะยังลูกเล็กอยู่
โอ
เวลาใหญ่แล้วจะลูก้ละโลหนึ่งค่ะ เวลากินกรอบหอมอร่อยหวานอร่อยมาก เวลาสุกนะ นี่ยังไม่สุกยังห่ออยู่กันแมลงค่ะ กัน
กันหนอน
หนอน กันหนอนกันแมงวันทอง ถ้าไม่ห่อเราจะไม่ได้กินนะคะต้องห่อห่อแล้วลูกจะใหญ่จะสวยอวบมาก แล้วมันกันแมลงกันอะไรได้ทุกอย่างแล้วลูกก็สวยสีก็สวย มาทางนี้ค่ะ นี่ก็ลิ้นจี่ทางนี้เป็นลิ้นจี่ทางนี้เป็นมะม่วง ยังไม่โตอันนี้ลิ้นจี่ก็ยังไม่สุก นี่ พวงใหญ่เลยตัวเนี้ย
ดกจังเลย
น่ากินนะ เดี๋ยวสุกแล้วมากินนะเชิญมากินนะ เชิญมากินเชิญมาชิมได้ อยู่สวนดีเลกสวนพันไม้
ปกติขายโลเท่าไหร่
ขายอยู่สวนก็โลละ50ค่ะ อยู่ข้างนอกเขาขายประมาณ80 ถึง 100
อ๋อ
อยู่สวนนี่ 50บาท
ราคาสูงเหมือนกัน
ค่ะมีแถมด้วย
แบบนี้ต้องมาอุดหนุนที่สวนอันนี้สวนนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
โอ้ขอบคุณค่ะฮะ
สวนนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านโนนศรีวิไล ตำบลปาปากอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมค่ะเชิญมาเที่ยวได้นะคะ เป็นสวนของลูกชายของคุณยายแดงเองค่ะ
เห็นมีสวนผักด้วย
นี่ค่ะปลูกหลายอย่าง มาทางนี้มาทางนี้สวนผักอยู่ทางนี้ถึงจะสวย นี่ค่ะ ผักก็ปลูกนะคะ นี่เป็น
อ๋อ
หอมแบ่งค่ะ หอมที่เขากินกับลาบกับก้อยนั่นแหละ
หอม แบ่ง
ไปใส่หอมใส่ได้ทุกอย่าง
ใช้ชีวิตแบบพอเพียงกินผักที่เราปลูกเอง
ค่ะ ใช่กินผักไปปลูกเองเหลือกินก็ขาย นี่ หลายอยู่นะคะยังไม่ทั่วเลยเนี่ย นู่นก็มะม่วงอ่ะอันนั้นพันธุ์อะไร
อันนี้พันธุ์อะไรแดงสีแดงแดง
มาดูซิมาดูซิ อันนี้ก็ยังไม่โตค่ะ นี่จะเป็นงาช้างแดงค่ะเนี่ยงาช้างแดงอันนี้จะเป็นลูกละโลกว่าค่ะถ้าโตสุดๆจะโลกว่าค่ะ
โอ้
โล2 ขีด3 ขีดค่ะลูกใหญ่มากเลยค่ะอันนี้ลูกเล็กค่ะยังไม่โตเดี๋ยวโตแล้วจะพามาดูอีกจะพาให้ชิมด้วยเวลาสุก
ลูกใหญ่มากเลย
ให้ชิมด้วย
อันนี้ต้นอะไร
นี่เหรอ อันนี้คือต้นหมากเบนบ้านค่อยเรียกต้นหมากเบนภาษาไทยเขาเรียกว่าตะขบยักษ์ <laughs> แต่บ้านดิฉันนะเรียกหมากเบนค่ะ
ลูกมันก็จะประมาณนี้ ลูกใหญ่มาก
ใช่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  อันนี้มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ลูกใหญ่กว่านี้นี่มันไม่สมบูรณ์มันกำลังติดลูกนี่กำลังติดลูกพอลูกใหญ่ๆแล้วจะพามาดูอีกครั้งนึง อันนี้มาพาเชิบเชิบ พาเชิบเชิบ พามาดูสวนผัก ของคุณยายแดง คุณยายแดงก็ช่วยมั่งไม่ช่วยมั่ง
ทำเองเลยเหรอคะ
คุณลูกชายค่ะเป็นคนทำ
ลูกชาย
คุณลูกชายเป็นคนทำคุณยายแดงก็มาช่วยเล็กๆน้อยๆ
พริกอะไรนี่ลูกใหญ่จังเลย
โอ้โหนี่พริก นี่มันเป็นพริก
พริกอะไร
หยวกค่ะ
พริกหยวก
พริกหยวก
อู้ลูกใหญ่มาก
หมูไปกินเอง
มะเขือ
มะเขือก็กำลังจะเป็นหมากยังไม่ดกเลย กำลังจะเป็นหมากมะเขือก็ หอมตัวนี้หอมตัวนี้ชอบ
มีมะเขือเทศด้วย
ประเทศก็เยอะอยู่ นี่ก็เป็นหอม ไปใส่แกงใส่อะไรไว้ปลูกไว้กินเอง แปลงใหญ่เลย
กล้วยอะไรสีม่วงม่วง
อันนี้เหรอ อันนี้กล้วยไข่ค่ะ
กล้วยไข่พันธุ์อะไรสีม่วงม่วง
กล้วยไข่ธรรมดาไม่ใช่พันธุ์กำแพงเพชรแต่มันเป็นพันธุ์ธรรมดาเขาอีกกล้วยไข่บ้านนอกบ้านเรานี่แหละ
ไม่เคยเห็น อ๋อ
แต่บ้านเราเรียกกล้วยไข่ จะเป็นลำต้นสีแดงๆนี่แหละกล้วยไข่ออกรสสีหอมๆหวานๆเวลาออกมา ต้องมาดูลูกมันเวลามันออกลูก มาดูตรงนี้ ลัดมาเลย ลัดมาเลยต้องอ้อม มีลูกไหมเนี่ย ไม่มีลูก ลูกเขาเก็บไปหมดแล้ว
อะไรมะละ
มาละ ไม่มีลูกเขาเก็บไปหมดแล้ววันนี้
อู้พริกก็สวย
พริกสวย
พริกอะไรนี่
พริกเขือค่ะ
พริกเกลือไม่ใช่พริกที่เขาเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมนี่
ไม่ใช่พริกเขือพริกใส่แกงหน่อไม้พริกใส่เจียวมะเขือเจียวปลา
ไม่ใช่ พริกเกลือ พริก
นี่พริกตัวนี้เผ็ดมากชาวอีสานชอบกิน ชาวอีสานจะนิยมกินพริกชนิดนี้ พริกพันธุ์นี้จะเป็นพริกเกลือกินแล้วจืดจ้าด
ทำไมถึงชอบกิน พริกตัวนี้
รสมันสะใจมันเผ็ดดี
อ๋อมันเผ็ด
คนอีสานเขาชอบกินเผ็ด ชอบมากๆที่เรื่องเผ็ดๆเขาไม่กลัวกันหรอกแกงหน่อไม้ยังกัดตุ้ยตุ้ย <laughs> เขาเผ็ดไม่พอเขาก็เอาไปกัดอีกไปแกงใส่หน่อไม้โรยใส่แกงหน่อไม้แล้วเขาก็กัดตุ้ยตุ้ย คนอีสานเขาชอบกินเผ็ดเขานิยมกินพริกชนิดนี้ ดูพริกแล้ววันนี้ดูพริกพริกก็ดูแล้ว คราวนี้ไปดูหน้าสวน ไปดูหน้าสวน ว่ามีอะไรมีดูหน้าสวน มะเขือเทศก็มี ไปดูหน้าสวน เดี๋ยวพี่น้องมาจะไม่เจอหน้าสวนต้องจำไว้ อยู่ในวิดีโอเนี่ย ดูหน้าสวนของสวนดิเรกพันไม้ก่อน โอ้ต้นไม้สวยจัง นี่ดอกดาวเรือง นี่ก็พริกนี่อันนี้พริกขี้หนูอ่ะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพริกขี้หนู พริกขี้หนูขาวตัวนี้นะ
ใช่พริกกะเหรี่ยงไหม
ไม่ใช่นี่พริกขี้หนูขาวอันนี้ก็เผ็ดมากอันนี้เนี่ย
พริกขี้หนู อ๋อ พันธุ์เดียวกันไหมกับตรงโน้นอ่ะ
ไม่ใช่คนละพันกันอันนี้จะโดกว่าโดกว่าคือเป็นเร็วกว่า
อ๋อ
ตอนนี้ถึงป้ายแล้วนะคะดิเลกสวนพันไม้ของลูกชายคุณยายแดงเองขอถ่ายรูปสวยๆนะคะ เอาท่าไหนดี เอาท่านี้แหละสวัสดีค่ะ